สวัสดีครับ เพ้งชวนกินเที่ยวตามสไตล์ ตอนนี้ก็คือจะมีข่าวดีมาบอกว่าจะขายรถเบนซ์ให้กับท่านผู้สนใจนะครับ เดี๋ยวไปตามกันเลยครับ ครับ เป็นคันนี้ครับ เป็นเบนซ์ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง หน้าธนูครับ หน้าธนูก็ตรงนี้มันจะยื่นออกมานะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นรถบ้านนะ บ้านผมเองอยู่นี่นะครับ สภาพโดยรวมนะครับ สีเสือฉ่ำเงาวามนะครับ นะ สีสวยครับ เป็นปี ศูนย์เจ็ด เบนซ์ E สองร้อย เอ็น จี ที เอ็น จี ที ก็คือใช้แก๊ส เอ็น จี ที เอ็น จี วี นั่นเองนะครับ นะ สภาพภายนอกดูสภาพภายนอกก่อนสวยมาก รถไม่มีชนหนักนะครับ สีสันฉ่ำแวววาวนะครับ สภาพรถเกรด เอ เลยนะครับ สภาพสวยครับนะ สีสันครบใช้การได้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ในเรื่องของไฟในเรื่องของเบรกแต่ครบนะครับ ดูภายในกันครับ ภายในก็สวยงามครับ สวยงามไม่มีที่ติเลยครับเบาะ ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ เบาะหน้าเบาะหลัง นี้เป็น แผงควบคุม กระจกแล้วก็ที่นั่งนะครับสามารถใช้การได้ นะครับ แล้วก็ที่ล็อกเซ็นทรัลล็อกสี่บาน นะครับ แล้วก็เป็นไฟ ไฟติดทุกดวงนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้สองระบบนะสามารถใช้ระบบแก๊สก็ได้ ใช้เป็นระบบน้ำมันก็ได้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู การสตาร์ทก็เป็นกุญแจน้ำเต้าสตาร์ทแค่ชึ่งเดียวนะครับ อ่าติดละ นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน เจ็ดพันสามร้อยหกสิบเก้ากิโลนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ นี่ฮะวิ่งน้อยครับ ใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็ใช้ทั้งแก๊ส เราสามารถปรับ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ มันมีทั้งแก๊ส และมีทั้งน้ำมันนะฮะ ให้เราเลือก บริโภคได้ ถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับเป็น ระบบน้ำมันนะ ระบบน้ำมันก็จะเปลี่ยน นะเราไม่ใช้แล้วก็กดลบครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นแก๊ส ครับ นะ กระจกวิทยุ แอร์ เย็นฉ่ำ มากรถสวยครับ สภาพเบาะ นะฮะ ดูเงางามไม่มีรอยปิย่น นะน็อตทุกตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับ ไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นเลยฮะรถสวย สภาพดีมาก ประตูประตูด้านหลังกันนะครับ อันนี้เป็นเอกสารผมนะครับไม่เกี่ยว นะ สภาพ ใหม่กิ๊กเลยครับ เบาะอันนี้พับได้นะครับ สามารถเปิดได้พับได้ อีกบานหนึ่งก็พับได้ นะครับโดยพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ม่านคนด้านคนนั่งนะครับ มาสามารถที่จะดึงขึ้นมา ปิดได้นะครับม่าน เอาลงได้ขึ้นได้ใช้การได้ครับปกติครับ เรามาดู ในเรื่องของ ม่านไฟฟ้านะครับ ม่านไฟฟ้าใช้การได้ครับคือปรับทางด้านตรงนี้นะครับม่าน แล้วกด ปั๊บ ม่านก็จะขึ้น ใช้การได้ครับ กดลง กดลงก็ใช้การได้ครับ อันนี้ครับลงครับ อันนี้ขึ้น กดขึ้นอีกทีหนึ่ง ใช้การได้ปกติครับ แล้วก็หัวหมอนนะครับหัวหมอนหลังนะครับ หัวหมอนหลังเราสามารถที่จะ กดตัวนี้นะครับตัวนี้หัวหมอนนะครับ กดปั๊บ อ่าลงใช้การได้ครับ สภาพรถสวยครับ เงางามฉ่ำ ขายราคาไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นประตูซ้ายม่าน ม่านทางด้านซ้ายนะครับสามารถใช้การได้ อ่า แล้วก็เอาลง ใช้การได้ปกติครับรถสวย นะฮะล้อแม็กนะครับ ล้อเป็นขอบสิบหกครับผม เป็นสองสองห้า ห้าสองสิบหกนะครับ อาร์ สิบหก ปีหนึ่งเก้าครับ รถเอ่อยางยังใหม่อยู่ บานพับอะไรยังใช้ได้อยู่นะครับ รถฉ่ำสวยงาม นะครับเดี๋ยวขอแจ้งราคา ราคาที่จะตั้งขายนะครับคือ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษครับ เป็นรถ บ้านใช้เองเลยครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด สอง เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับขอบคุณมากครับ